สวัสดีครับ พบกับอ๊อดอ๊อดนะครับกรีดยางนะครับ วันนี้มาดูคลิปนะครับเหรียญหายากนะครับ หรือว่าเหรียญที่ระลึกนะครับ หรือว่าท่านใดมีแล้ว ก็เก็บรักษาไว้นะครับ เนื่องจากว่าจะไม่มีการผลิตนะครับ หายากมากครับนี่ครับดูข้างหลังครับพศผลิต เหรียญบาทแล้วก็เหรียญสิบนะครับนี่ก็เก็บสะสมไว้นะครับ ดูกันจะชัดครับใกล้ๆพศผลิตอืมครับ นี้ครบรอบ แปดสิบ พรรษานะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ อีกเหรียญหนึ่งก็ครบรอบร้อยปีนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี่ก็จะเป็นครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญบาทนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เห็นข้างหลังแล้วครับ ดูข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับนี่ครับข้างหน้านี่เหรียญสิบนะครับ สามเหรียญ แล้วก็เหรียญบาทข้างบนนะครับ หนึ่งเหรียญ ครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม